สวัสดีค่ะ <laughs> อู้ยิ้มเขียวขาวขนาด <laughs> เห็นแต่เขียว <laughs> เนาะค่ะเนาะสำบายดีบ่คะ อัน มื้อนี้ไปเอาอัน ไปยืมโน้ตบุ๊กของโรงเรียนค่ะ มื้ออื่นก็เปิดเรียนเรียนต่อ <laughs> เรียนต่อให้มันจบ ยังอยู่ชั้นสุดท้ายค่ะ <laughs> ชั้นสุดท้ายก็สิได้จบแล้วเนาะ หลังจากนั้นสิเข้าสายอาชีพก็เข้าได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะอัน งวดนี้เรามาตามกันต่อเนาะค่ะเนาะ หลังวันเกิดข่อยไปแล้วเนาะ เมื่อวันที่สิบหก เอ่อสิงหาคมสองพันหกสิบสี่เนี่ยค่ะเนาะ ข่อยบ่ข่อยบ่สามารถ confirm ได้นะคะเนาะว่า เลขมันสิเข้าอีกบ่ วันที่สิบหกนี่เป็นงวดที่ห้าค่ะ <laughs> ถูกมาแล้วสี่งวด อืม แล้วก็ แต่ว่างวดงวดต่อไปนี่ข่อยบ่แน่ใจนะคะเนาะ แต่ว่าข่อยสิบอกว่าข่อยซื้อเลขตัวใดแค่นั้นเอง ถ้าผู้ใดมักกะจัดค่ะไผบ่มักกะผ่านค่ะ ก็ฟังไปซื่อๆก็ได้ <laughs> อันนี้เนาะ เพราะว่าข่อยรู้อยู่ว่ามีคนท่าหลายอยู่ <laughs> ค่ะข่อยบ่ได้ลงเฟซนะคะงวดนี้ข่อยเพราะว่าอัน ข่อยก็บ่ค่อยอยาก กล้าเฮ็ดปานใด <laughs> อันอัน ลงมันก็ลงได้อยู่ค่ะ แต่ว่า เอ่อมีคนจับตามองหลายอยู่เนาะก็ย้านเลขมันอั้นจั่งซี้นะคะ เอ่อแต่ว่าข่อยสิบอกแค่ว่าข่อยซื้อตัวใดซื่อเนาะค่ะเนาะว่าข่อยเล่นตัวใดจั่งซี้นะ อันที่เป็นใต้ดินที่ข่อยซื้อไว้เนาะ ข่อยก็ซื้อ เลขสามตัวมีแค่สามตัวเท่านั้นนะคะเลข <laughs> สามเอ้ยบ่แม่นสามขอโทษค่ะ สองสามสองเลขสามตัวที่ข่อยซื้อ เนาะค่ะเนาะ แล้ว บัดนี้ก็กลับเป็นเลขสองตัว ก็แค่นั้นเองค่ะ ก็กลับเอาเป็นเลขสองตัวก็มีสองสามสามสองแล้วก็สองสองค่ะ นี่คือหวยใต้ดินที่ข่อยซื้อไว้นะ แต่ว่าสิมาแท้บ่ข่อยบ่รู้ บ่สามารถบอกได้เนาะทุกคนมันต้องเสี่ยงดวงนะคะเนาะ แล้วก็อัน ซื้อข่อยก็บ่ได้ซื้อหลายค่ะข่อยก็แค่ซื้อร้อยคูณร้อยซื่อๆทั้งหมดร้อยคูณร้อยเนาะ เป็นเงินของสวีเดนจั่งซี้ค่ะ แล้วก็ บ่ได้ คาดหวังอิหยังหลายเนาะ ห้าสิบห้าสิบเผื่อใจไว้เจ็บด้วยประมาณเนี้ยค่ะ เออ งวดที่ห้าบ่รู้สิเข้าบ่ บ่รู้นะคะ อืม บ่สามารถ confirm ได้ แต่ว่าข้อยก็ซื้อแค่นี้แหละ <laughs> เพราะเป็นแนวทางค่ะ ถ้าผู้ใดมักก็จัด ผู้ใดบ่มักก็ผ่านค่ะ ง่ายๆ <laughs> ค่ะ แต่ว่าลอตเตอรี่ก็ ลอตเตอรี่มีอันเลขหางประทัดของพี่สาวที่เพิ่นส่งมาให้ พอเพิ่นส่งมาให้แต่งวดที่แล้วค่ะ แต่ว่าข้อยงวดที่แล้วข้อยบ่ได้ซื้อเลย แต่ส่วนมากเลขหางประทัดที่เลาส่งมาให้ มันสิบ่ออกในงวดนั้นค่ะ มันสิมักออกงวดต่อไป ก็คืองวดนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะงวดที่แล้วบ่ซื้อ เพราะว่าข้อยเก็บไว้แต่ซื้องวดนี้ซั้นเดะ เลขหางประทัดก็มีเท่าใด เจ็ดเก้าหนึ่ง แล้วก็แปดเจ็ดซื่อๆค่ะ มันเป็นเลขหางประทัดเพิ่นแก้บนเนาะค่ะเนาะ พี่สาวข้อยเลาค้าขายงัวเนาะค่ะ เอ้ย ค้าขายอัน เพิ่นเลี้ยงงัวนะ เลี้ยงงัวขายนะคะ ก็เลย เพิ่นก็ส่งมาให้นะคะเนาะ มันเคยออกอยู่เลขหางประทัด แต่ว่ามันสิบ่ออกในงวด งวดที่เพิ่นส่งมาให้ มันสิมาออกงวดต่อไปค่ะ <laughs> ประมาณนี้ล่ะค่ะ ข้อยก็เลยฝากพี่สาวอยู่ทั้ง ทั้งภูเวียงบ้านเฮาพู้นล่ะ ให้เพิ่นหาให้ ให้เพิ่นหาเลขให้เนาะ ก็ได้มาอยู่อย่างละใบ มีไอ้ที่ข้อยตีเอามันก็สิเป็น เอ่อ เจ็ดเก้าหนึ่ง เป็นลอตเตอรี่ ข้อยลุ้นเลขสามตัวนะคะ ไอ้เลขหางประทัดเนี่ย เจ็ดเก้าหนึ่ง แล้วก็อัน อิหยังน้อ เจ็ดแปดเจ็ด แล้วก็แปดเจ็ดเจ็ด ที่เพิ่นหาให้ได้อะนะ แล้วก็ส่วน เอ่อ หนึ่งแปดเจ็ด กับ เอ่อ เก้าหนึ่งเจ็ด นี่คือหาบ่ได้ค่ะ ก็คือบ่เอา หาบ่ได้ก็บ่เอาเนาะค่ะเนาะ ก็เอาเฉพาะที่มันหาได้เนาะค่ะเนาะ เขาว่าเลขสวยอยู่ แต่อันนี้รุ่นเลขสามตัวค่ะ เลขท้ายสามตัว ส่วนเลขใต้ดินก็มี มีแค่นั้นล่ะค่ะ ก็มีอัน สอง สามสอง เป็นเลข เป็นเลขตัวเดียวกันนะคะเนาะ คือเลขตัวนี้นะคะ มันอาจสิกลับหัวเด้อค่ะพี่ อันนี้กลับหัวนะ เพราะว่ากลับหน้ากล้อง <laughs> ค่ะ มันจะเป็นเลขสองสามสอง แล้วก็กลับเอาค่ะ กลับเป็นอันเลขสองตัวเนาะค่ะเนาะ ข้อยก็ซื้อส่ำนั้นล่ะค่ะ แต่ส่วนมากเลข เลขที่มันเข้าก็คือเลขสามตัวใต้ดิน มันสิมาบนตลอด ค่ะ เลขที่ข่อยถูกมานี่นะ มันสิเป็นเลขบน เลขสามตัวบน ถ้ามันออกสามตัวบน สองตัวบน เราก็ต้องได้คือกัน แม่นบ่คะ แต่ส่วนมากข้อยสิบ่ถูกตัวตรง ข้อยสิถูกตัวโต๊ด <laughs> ประมาณเนี้ยค่ะ ค่ะข่อยก็ซื้อไว้แล้วล่ะก็ส่ำนั้นล่ะค่ะร้อยคูณร้อยจบ บ่ได้คาดหวังหยังหลายเนาะเผื่อใจไว้เจ็บด้วยก็ ค่ะ เพียงแต่ว่า บ่ได้ลงเฟซค่ะงวดนี้ ผัวก็บอกบ่ต้องลงดอกว่าซั้น <laughs> ก็สิย้านติ <laughs> อืมย้านอันย้านซื้อบ่ได้บ่แม่นหยังดอกย้านมันอั้น <laughs> อืม ซั้นเดะ ก็เลยก็คือนี่คือเลขที่ข้อยมักเนาะค่ะเนาะเป็นเลขที่มักถูกใจแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็อัน เลขตัวเนี้ย ที่ข้อยจำจำมันสิอยู่ในหัวนี่แหละ เพราะว่าข้อยฝันต่องวดหลังจากที่ข้อยถูกแล้วนะ หลังจากเลขที่ที่เลขมันออกมาแล้วนะคะ แล้วก็มื้อต่อมาข้อยก็ฝันต่องวด มันสิมีอยู่ระหว่าง สองสามสองแล้วก็สองสามสามแต่ว่าสองสามสามนี่คือข้อยเสี่ยงเบิ่งแล้วเนาะ มัน ฝันแบบ เอ่อมันมีทั้งฝัน มีความขัดแย้งเนาะค่ะเนาะก็มีคนรักเราก็มีค่ะในความฝันเนาะ ในระหว่างที่ข้อยเสี่ยงเลขสองสามสามนะเนี่ย ในคืนนั้น มันก็สิมีทั้งความขัดแย้ง ขัดแย้งกับผัวแล้วก็แต่ก็มีผู้ชายมารักคือกัน เนาะค่ะผู้ชายมารักอยากเอาเราจั่งซี้ อยากนอนกับเราจั่งซี้แหม เว้าง่ายๆเนาะนี่คือความฝัน ค่ะแต่ว่าถ้ามันมีความขัดแย้งก็คือ ข้อยข้อยสิบ่ซื้อถ้ามันมีความขัดแย้งเนาะ แต่ว่ามันมันมีเลขอีกตัวหนึ่งที่ที่มันอยู่ในหัวข้อยตลอดก็คือ สองสามสอง ค่ะมันก็เลขตัวเดียวกันค่ะแต่ว่าสามตัวน่ะมันสิขึ้นด้วยตัวใดเท่านั้นล่ะค่ะ อืม ถ้าบ่มาสองก็มาหนึ่งประมาณเนี้ยค่ะประมาณแบบว่า แต่ว่าข้อยบ่ได้ซื้อหนึ่งสามสองนะข้อยซื้อสองสามสองซื่อๆจบ ถูกสามตัวก็ถูกถูกสองตัวก็โอเคค่ะข้อยก็พอใจ ถูกถ้ามันออกหนึ่งหรือออกสอง ถ้ามันออกหนึ่งข้างหน้า ข้อยก็ยังได้อยู่สามสองเนาะถ้ามันออก <laughs> บ่ไปดอกว่าแต่ถ้ามันออกสองข้างหน้าจั่งซี้ ก็คือโอกาสที่เราสิถูกก็มีเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่ามันก็ดีอะค่ะ แต่ถ้ามันออกหนึ่งข้างหน้า ออกหนึ่งสามสองซี้ก็คือ ก็โอเคอยู่ค่ะสำหรับข้อยถึงบ่ได้สามตัวก็บ่เป็นหยังพอใจในสิ่งที่ได้ <laughs> เนาะค่ะเนาะอืม อัน เมื่อว่างหั้นเพิ่นก็ถูกนำหลายคนอยู่ค่ะ ก็เพราะว่าส่วนมากเลขเลขที่ได้มาก็มีแค่นี้แหละค่ะแค่เลขสามตัวเพียงแต่กลับเอา กลับเป็นอันเลขสองตัวสองตัวบนจั่งซี้ค่ะแต่ว่าข้อยก็ซื้อทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะ เฮ็ดไว้เป็น อ่า เป็นบนแล้วก็ล่างพร้อมเนาะ ก็เบิดแค่แปดร้อยแค่นั้นเอง เนาะค่ะ <laughs> เท่านั้นล่ะค่ะที่ข้อยซื้องวดนี้เนาะ ก็หวังว่า ก็หวังว่ามันสิมาให้เนาะค่ะเนาะก็ สาธุขอให้ สองสามสองมาสามตัวบนนะคะเนาะ สามตัวบน <laughs> มาตรงหรือมาโตดก็ได้ค่ะพอใจทั้งนั้นเนาะ ก็จั่งใดก็ ขอ ถ้าไผซื้อก็ขอให้ลูกเพจขอให้ทุกคนถูกนำกันเนาะค่ะเนาะถ้าไผมากก็จัดค่ะบ่มักก็ผ่านค่ะบ่ได้ซีเรียสเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็มารอลุ้นกันวันเอ่อวันที่สิบหกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เท่านั้นเองค่ะ อืมงวดที่แล้วลุ้นอุ้ยลุ้นจนมันจน <laughs> ลุ้นมานี่หลีงวดที่แล้วค่ะจังไดก็สาธุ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 ค่ะ ขอให้ขอให้มาขอให้โดนขอให้ปังขอให้รวยรวยค่ะ ปังปังรวยรวยเด้อค่ะเด้อ อันนี้บอกให้เป็นแนวทางซื้อเด้อค่ะ บ่ได้บ่ได้บังคับ <laughs> บ่ได้บังคับไปอันนี้คือว่าบอกว่าข่อยซื้อตัวใดเท่านั้นเองเด้อค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ส่ำนี้แล้วนะคะเนาะสวัสดีค่ะ